สวัสดีครับ พบกับช่อง dadai รีวิวนะครับคลิปนี้ครับ dadai มีงานมวยปล้ำมาให้ได้ดูกันอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มีคลิปของนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ในยุคช่วงเวลานี้เลยนะครับ หลายๆคนก็เห็นจากรูปตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะคิด เหมือนกันนะว่าใช่เปล่ามาดูจากภายนอกแล้ว ไม่น่าใช่นะ จริงๆแล้วเนี่ยคนนี้เขาคือ Stardust นั่นเองนะครับ Stardust เนี่ยเป็นหนึ่งใน character นะครับที่ Cody Rhodes ครับคนนี้คือ Cody Rhodes ที่ตอนนี้เขาโอ้ดังมากเลยในโลกมวยปล้ำของ WWE นะครับซึ่งเขาเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะครับกำลังไขว่คว้าหาแชมป์โลกให้ตัวเองอยู่แต่อันเนี้ยเป็น character ก่อนหน้าที่เขาอ่ะจะกลายมาเป็นโคดี้โรดแบบ American Nightmare แบบทุกวันนี้นะครับเขาเคยเป็นอย่างเงี้ยมาก่อนนะอย่างเงี้ย จุดๆดาวดาวดาวเนี่ยดาวดาวจุดๆเนี่ยอย่างเงี้ย มาก่อนนะแล้วถ้าได้รู้สึกว่า เป็น character ที่ไม่น่าจะมี figure ออกมาให้เราได้เห็นบ่อยๆนะครับdadai ก็เลย ไปหามาแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนิดนึงนะ คลิปนี้ถ้ามันจะหาบ้างก็แล้วแต่ไปนะครับ แล้วแต่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกล่องกันดีกว่านะครับ กล่องของ Stardust นะครับก็จะมี ชื่อ Stardust ตรงนี้แล้วก็มีหน้าของเขานะเป็น Cody Rhodes ใน character แบบ Stardust ก็จะมีการเขียนหน้าเป็นแบบรูปดาวนะแล้วก็ทาหน้าสีขาวๆแบบตัวตลกแบบเนี้ย แล้วก็มีถุงมือมีลายจุดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ character เขา เขาจะเล่นบทบาทประมาณว่า เป็นคล้ายๆกับพี่ชายเขาอะคือโกดัสเขาก็เลยชื่อ Stardust นะ แบบตลกตลกอีอาร์ตอีอาร์ตหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีโลโก้ WWE อยู่ตรงนี้แล้วมี figure กับบันไดอยู่ข้างในนะเดี๋ยวแกะมาให้ดูนะแล้วก็เป็นงานของ Elite Collection นะครับซีรีส์103นะครับ แล้วก็ในซีรีส์นี้นะครับมีตัวละครอื่นๆด้วยนะที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันก็คือ The Almighty Bobby Lashley นะครับมี romanreigns ก็มานะ <laughs> มาอีกแล้ว Montez Ford นะครับและ Angelo Dawkins นะครับ จาก Street Profit นะครับแล้วก็ Stardust แล้วก็ Liv Morgan นะครับ ก็เป็น 6 ตัวละครที่อยู่ในซีรีส์103 นะครับอ่ะไหนๆก็ดูด้านหลังกันแล้วอันนี้คือ Stardust แบบ ตอนนั้นนะเขาน่าจะปรากฏตัวอยู่ใน wrestlemania นะภาพนี้ถ้าใดจำไม่ผิดนะ นะอันเนี้ยเขาบอกว่า Stardust เนี่ยมาจาก The Fifth Dimension คือเป็นมิติที่ 5 ประมาณนั้นอะแล้วมิติที่ 4 กับ 3 คืออะไร 2 ล่ะ 1 ล่ะ ไม่รู้สิ อย่าไปยุ่งเลย <laughs> นะครับ ความสูงเนี่ย 188 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็หนัก 99.8 กิโลกรัม ท่าไม้ตายเขานะครับ คือ Dark Matter ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าไม้ตายเขาเป็นยังไงนะ นะครับ อ่ะ นี่ อันนี้คือ Stardust เต็มๆเลยนะครับ มันเป็น character ที่แบบ ตอนนั้นโดนว่าเยอะเหมือนกันนะว่ามันดีเหรอ มันจะโอเคเหรอ มันจะเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ได้เหรออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ แค่ดูอ่ะก็ไม่น่าได้แล้วแหละ แต่ก็ เอาเถอะเนาะ ตอนนี้เขากลายเป็นโคดี้โรดแบบ American Nightmare ไปแล้วนะครับทุกคน ใครที่ติดตามมวยปล้ำแบบอะไร ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไป อ่ะแกะออกมาแล้วนะครับทุกคนก็จะมีกล่องแบบนี้นะครับ ซึ่ง เราจะพับไว้ตรงนี้ก่อนนะกันเนาะ Stardust นะครับ แล้วก็จะมีฉากหลังเป็น WWE แบบนี้มาให้อีกแล้วนะครับไปไม่ต้องดูมาก ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว Stardust 1 มีบันไดมาให้ 1 แล้วก็มีมือมาให้อีก 2 ข้างนะครับ เรามาแกะ ทีละอย่างมาให้ดูกันเลยนะ เอาเริ่มจากบันไดก่อนไหม บันได dadai อยากให้ดูบันไดนะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แน่นมากอีกแล้วนะ แน่นมากเลยครับทุกคน dadai จะประสบปัญหากับการแกะแบบ มาแล้ว เราดูกันทีละอย่างไหม อันนี้คือบันไดเหล็กนะครับ ที่เป็น บันไดเหล็กสีดำนะ นี่กันบันไดเหล็กสีดำนะครับ แล้วก็มีจุดๆแบบนี้นะ จุดๆสีเหลืองหรือเขียวไม่รู้ว่าบอกใดๆทีนะ นี่แล้วพอเรากางออกมานะครับ นี่มันก็จะตั้งได้แบบนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยกางออกมาเห็นไหมมันก็จะตั้งได้นี่ไงครับ ก็รายละเอียด detail เนี่ยก็ถือว่าข้างบนมี texture เล็กน้อยนะครับ ลวดลายแล้วก็มี 1 2 3 4 5 6 6 ขั้นน้อยง่ายนะปีนขึ้นไป 6 ขั้นแล้วไปอยู่บนเนี่ยแล้วกระโดดลงมา หรือปีนขึ้นไปเพื่อหยิบกระเป๋า Money in the Bank ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็มีจุดๆตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับสองฝั่ง แล้วก็ตรงนี้จะมีแบบ เอาไว้ยึดนะไว้ยึดอย่างนี้จุ๊บ นี่ดูรอบๆไปเลยนะ เป็นบันไดนะครับเป็นตัว A เลยนะ คือถ้าใครซื้อ Stardust เนี่ยได้บันไดไปด้วยเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับมาดูที่ตัวกันเลยนะครับตัวของ Stardust เนี่ยก็คือ Cody Rhodes ปัจจุบันนี่แหละนะครับ นี่ดูที่หน้าเขาก่อนเลย เป็นลายดาวนะครับแล้วก็เขียนหน้าอย่างนี้นะทาปากสีแดง แล้วก็หน้าเขาเป็นสีเงินเหรอ ดูหน่อย อ้าวสีเงินเหรอนึกว่าสีขาว เป็นสีแบบมุกมุกนะมุกมุกเงินเงินนะ หูดำจ้ะ หูดำจ้ะ อย่าให้พูด <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นโคดี้เอ้ยไม่ใช่ Stardust สิ เผยอีกแล้ว Stardust นะครับแล้วก็คอเนี่ยหมุนได้อย่างนี้เลยแต่ว่าไม่ เอียงได้นิดนิดหน่อยๆนะครับไม่มีอะไรคอแข็งนิดนึง ตรงนี้คอแข็งหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนของลำตัวนะครับก็จะมีลวดลายของเขาเป็นดาวอย่างนี้เห็นไหม ดาวแบบนี้นะครับมีจุดๆอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ส่วนของด้านหน้านะเขาใส่ไปแบบเสื้อกล้ามนะ อย่างนี้แล้วก็ก้ม ก้มน่าจะได้ประมาณนิดเดียวเอง เนี่ยดูนะ อึดได้แค่เนี้ย ทำไมได้น้อยจัง น้อยไปนิดหนึ่งเนอะ ใช่ส่วนด้านหลังนี่ด้านหลังเขียนว่า hard time เวลาหนักหน่วงของเขาจริงๆนะครับต้องทำงานหนักหน่อยนะฮะช่วงนี้ <laughs> นะเสร็จแล้วแขนทั้งสองข้างนะครับข้างเนี้ยก็ไม่มีรอยสักอะไรนะครับก็มี biceps triceps อะไรตามปกตินะครับสามารถที่จะกางออกหมุนได้นี่พับได้จึ๊บจึ๊บแต่จุดเด่นของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่มือนี่นะครับ มือเนี่ย ก็จะเป็นรูปร่างแบบ ดาวอยู่บนถุงมือสีดำนะครับ ด้านฝ่ามือเนี่ยเอ้ยหลังมือเนี่ยจะไม่มีอะไรแต่ฝ่ามือเนี่ยจะเป็นรูปดาวแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นยางนะทุกคน เนี่ย ตรงนี้จะเป็นยาง นะครับก็โอเคทีนี้ฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันเหมือนฝั่งนู้นเป๊ะเลยไม่มีอะไรแตกต่างมือนะครับทีนี้เขาสามารถที่จะ เอามือมาประกบกันแบบนี้ อะไรเนี่ย <laughs> อย่างนี้ เอามือมาประกบกันให้เป็นแบบ รูปดาว อะไรแบบนี้นะอันนี้เป็น กิมมิคหนึ่งของเขาอะนะครับก็เลยเรียกว่า Stardust นั่นเองนะครับประกบไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนของลำตัวนะครับนี่ลำตัวแล้วก็กางเกงเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำชุดเขาเนี่ยจะยาวลงมาอย่างนี้เลยมั้ง เขาไม่น่าจะแยกออกมานะ แล้วก็ขาสามารถกางได้อย่างนี้นะครับ ลวดลายตรงขาก็จะมีจุดๆอีกสองฝั่งเหมือนกันแล้วก็ตรงเท้าเนี่ยใส่เป็นรองเท้าบูทสูงๆแบบนี้มานะครับ หมุนตรงนี้ได้ งอได้งอได้อย่างนี้เลยโอ้งอได้เยอะเนาะ ทำไมตรงนี้มันงอได้แค่นั้นล่ะ <laughs> แล้วก็สามารถที่จะขยับรองเท้าบูทได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็รองเท้าตรงนี้ ขยับไม่ค่อยได้นะครับ สองฝั่งนะครับจะเป็นแบบนี้ ส่วนท่าเขานะ ไม่ Stardust อย่างนี้ Stardust นี่คือ Stardust นะครับจำไว้ไม่ใช่ Cody Rhodes นะครับ ส่วนมือที่เขาให้มาครับเป็น accessory ก็ เป็นมือซ้ายมือขวานะครับ ก็จะมีแบบกำแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับ คิดว่าน่าจะเอาไว้สำหรับปีนบันไดได้นะ เดี๋ยวdadai ลองเปลี่ยนมือ อ่ะเราเปลี่ยนมือกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า พี่ Stardust เราเนี่ยขึ้นไปนั่งบน บันไดแล้วจะเป็นยังไง ปวดหัวครับ ปวดหัวไปนั่งอยู่บนบันได <laughs> นั่งรออะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะครับ ทีนี้จะให้เขามาถือบันไดเล่นได้ปะ ถือบันไดเล่นก็ได้นะ หน้าเขาจะดูหงุดหงิดไปไหนเนี่ย ไม่ยิ้มไม่แย้มเลยนะครับ <laughs> แม่จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวลองปีนบันไดดูทำได้เปล่า ปีนบันได ปีนบันไดได้นะครับ ทุกคนดู เฮ้ย อย่างเท่ ท่าปีนบันไดนี่เท่กว่าท่าอื่นเลยนะ แถมบันไดกับชุดเนี่ย โอ้โห จุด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 เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับ และนี่คือโคดี้โรดนะครับ ไม่ใช่อีกแล้ว และนี่คือ Stardust นะครับ เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันกิมมิคของ Cody Rhodes นะครับ ที่ใครที่ชื่นชอบ Cody Rhodes Stardust หรือยังไงมวยปล้ำ WWE AEW อะไรยังไงเนี่ยนะ ฝากพิมพ์บอกdadaiหน่อยนะครับ แล้วก็dadaiอยากจะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับdadaiด้วยนะครับ dadaiจะมีรีวิวฟิกเกอร์มาให้ได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย